เอาวันนี้เราจะมาเรียนการจัดดอกไม้ตกแต่งโต๊ะบรรยายกันนะคะ อ่าซึ่ง วัสดุอุปกรณ์วันนี้เราก็จะเป็นของแห้งนะคะเป็นดอกไม้แห้งนะเราจะต้องเตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะมีซาฮาราแล้วก็ดอกไม้ใบไม้นะคะอุปกรณ์ตกแต่งนะครีมตัดลวด เตรียมให้พร้อมถ้าสมมติว่าการดอกไม้ที่มันสั้นเราต้องการก้านยาวแล้วก็ ต่อก้านแล้วก็พันด้วยฟอร์เทปให้เรียบร้อยในส่วนที่เราที่ว่าเราจะโชว์กิ่งโชว์ก้านนะคะนี่เราก็จะเตรียมเรียบร้อยนะคะซึ่งก็เป็นทุกๆคนช่วยจะเตรียมนะคะ ซาฮารานะคะเราจะมีภาชนะรอง จะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะซาฮารานะถ้าเรา ยึดที่จะ ให้มันติดถาวรเราก็ใช้เทปใส่ยึดเลยก็ได้นะคะ ตอนนี้เราก็จะจัดสามารถที่จะยกและเคลื่อนย้ายได้นะคะ ก่อนอื่นเราจะต้อง ปักฟอร์มวางใบก่อนนะคะ ฟอร์มใบก่อนเพื่อให้เป็นแบ็คนะรองให้ งานของเราโดดเด่นมากขึ้นนะคะ ไป เดิมทีนะคะเราก็จะเอาจากความรู้เดิมของเรานั่นแหละที่เราเรียนพื้นฐานมานะคะ เราจัดมาแล้วเราจัดกิ่งแล้วตอนนี้ เราสามารถที่จะ จัดตกแต่งใบก่อนนะคะ ใบมัน ช่วยยื่นใบมัน จัดใบรองพื้นเพื่อให้ดอกไม้ที่เราจัดนั้นโดดเด่นยิ่งขึ้นนะคะ ทำใบแบบนี้มาให้หน่อย โอเค จัดใบบอรองเป็น พื้น ด้านหลัง ดอกไม้ที่เราจัดตกแต่งก็จะได้โดดเด่นยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อใส่ใบ เป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะคะหรือเป็นที่พอใจแล้วนะเราก็จะได้นำดอกมาตกแต่งนะคะ เราก็จะเริ่มเริ่มปักนะคะเริ่มปัก อดอกที่แนวด้านล่างนะคะเราพุ่มด้านล่างก่อนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ปักไล่ระดับไปเลยนะคะ ปักพุ่มให้ได้เป็นที่น่าพอใจไปเลยว่าเราจะปักมากน้อยแค่ไหนนะคะมีสั้นบ้างยาวบ้างนะคะปักไป ลงลงแนวล่างบ้างนะคะเส้นจะช่วยให้ทำให้เกิดมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ พักไว้ก่อนก็ได้น้ำหนัก ข้างล่างมันจะเยอะไปนะคะแล้วก็มาปักด้านบนนะคะ ไม้ขึ้นมา ปักฟอง อันนี้เราจะทำเป็นรูปลักษณะรูป หยดน้ำนะคะหยดน้ำปั๊บนะคะ อ่ะ นี่นะคะดอกไม้ การปักตกแต่งโต๊ะบรรยายนะคะในเรื่องของความสูงเราอย่าให้สูงกว่าระดับอกนะคะอ่านี้มันสูงกว่าแล้วก็ปักลงมานะคะ ลองเทียบดูนะคะ ว่าเราจะไม่ให้สูงกว่าระดับควรที่จะอยู่ในระดับอกของ ผู้บรรยาย นะคะ ไม่ควรที่จะสูงสูงไป ถึงคอถึงหน้าของผู้บรรยายไม่ไม่ควรนะคะควรที่อยู่ระดับความสูงต่ำอยู่ที่ระดับอกนะคะอ่าก็ตรงนี้ได้นะคะหลังจากนั้นแล้วนะคะเราก็จะตกแต่งนะ ตามที่ เราก็ยึดหลักของความสมดุลของดอกสีสีขาวๆนี่สักดอก นะคะ จะนะคะลดหลั่นในเรื่องของความสั้นยาว โดยใช้หลักการจัดรูปทรงดิ่งนำมาประยุกต์ใช้นะคะลดหลั่นนะคะตามความสวยงามนะคะ ดอกสี นะคะ ดีมาเลยค่ะ เราก็จะตกแต่งให้เป็นแนว นะคะแนวหยดน้ำเบี้ยวเป๊ะๆหน่อยนะคะตัวนี้ที่จะออกแบบ ต้องจัดดอกไม้ให้มีน้ำหนักอยู่ด้านบนบ้างถ้าจัดมาด้านล่างหมดนะคะเดี๋ยวน้ำหนักอยู่ส่วนล่างมากปุ๊บมันก็ทำให้ขณะที่จัดก็สามารถที่คว่ำลงได้นะคะแล้วก็ปักตกแต่งด้านด้านบนด้วยนะคะ สูงสูง สูงกับเหรียญมาด้วยก็ได้ ตอนนี้ฟอร์มเราได้แล้วนะคะฟอร์มเราได้แล้วเราก็เหลือในเรื่องของการ แซมนะคะแซมดอก อันนี้เรา ปักเพื่อให้ มีช่องว่าง ไม่ให้ว่างมากนะคะแล้วก็แซมด้วยสูงสูงต่ำเพื่อให้มันมี น้ำหนักเนื้อของดอกไม้ให้สมดุลนะคะนี่เราก็มาตรวจดูนะคะว่าเราที่จะเสริมเพิ่มเติมตรงไหนบ้างนะคะ ก็ใส่เข้าไป ชอบ ชอบใบไม้จะใส่ดีไหม ใส่สักหน่อยก็ดีนะ ทั้งสองช่อ ช่อสั้นช่อยาว มีชีวิตชีวา แล้วก็เมื่อเรามาตรวจดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงไหนว่างก็ใส่เสร็จเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะเราต้องการให้ ดู มีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นนะคะเราก็สามารถที่จะ เสริมดอกแซมเข้าไปนะคะ เสริมดอกแซมเข้าไป ให้ดูมีประกายบ้างนะคะ ตรวจดูด้านหลังด้วยให้เห็นซาฮารานะคะ ถ้ามีซาฮาราแล้วอาจจะ แต่งใบเข้าไปหรืออาจจะหา ดอกแซม แต่งปกปิดได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญมันก็ถ่วงให้มีน้ำหนัก ด้านหลังบ้างนะคะถ้าหนักด้านหน้ามากเกินไป มันก็อาจจะคว่ำหน้าได้ในขณะที่เราใช้นะคะเราก็ต้องให้มีน้ำหนักที่สมดุลด้านหลังนี้บ้างนะคะแล้วที่สำคัญคือความสูงของ ดอกไม้ต้องให้อยู่ในระดับอกนะคะ ในระดับอกของ ข้าวโพดนะคะ แล้วก็ เพิ่มไปได้ค่ะปกปิดซาฮารา ให้มองเห็น ซาฮารานะคะมองเห็นไหมคะเดี๋ยวส่องดูซิมองเห็นไหมคะ มองเห็นไหม
เห็นยังเห็นอยู่ค่ะ
เห็นตรงไหน
ตรงสะพาน
ก็แซมช่วยแซมค่ะช่วยปกปิดเลยค่ะถ้ามองเห็นก็ช่วยปกปิดเลยนะคะ มองเห็นตรงไหนก็ช่วยกันปกปิด โอเค เรียบร้อยแล้วใช่ไหม โอ้ใบใบใหญ่ใบใหญ่นี่เราไม่ใส่ค่ะ นะคะมันจะหนักไปนะคะถ้าจะใส่ก็ใส่ด้านนี้นะคะ ถ้ามาใส่ใส่ด้านนี้ ล่าง ด้านล่างใช่ไหมคะ ก็หา โอเคด้านล่างก็หาใบนะคะมาปกปิดเราก็จัดตกแต่งโต๊ะบรรยายเสร็จแล้วนะคะเรามาดูนะคะในเรื่องของอ่าระดับความสูงนะคะอ่าเราก็จะให้อยู่แค่ระดับอกนะคะระดับอกของผู้พูดนะคะเราจะไม่ให้สูงไปกว่านี้นะคะอ่าระดับของดอกไม้อ่าเราก็มาสำรวจอีกนะคะว่าอ่า มองเห็นซาฮาราไหมนะคะอ่าทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะเราต้องมาสำรวจค่ะ สำรวจโดยรอบนะคะ สำรวจโดยรอบ โอเค ดอกไม้ใบไม้ด้านหลังก็มีสูงๆต่ำๆนะคะ ใครจะจัด จัดเรียบร้อยนะคะจะจัดดอกไม้น้อยๆก็ได้นะคะน้อยๆก็ได้หรือต้องการให้ดอกไม้ มากก็ใช้ได้นะคะแต่ที่สำคัญอย่าลืมนะคะอย่าลืมนะต้องสูงในระดับอกของผู้พูดนะคะ ก็จะให้ลงมือทำกันนะคะ ทำได้ไหมคะ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
โอเคถ้าเข้าใจก็ลงมือทำเลย